สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับ เครื่องตัดหญ้าโรบิน่านะครับ อ่าเป็นเครื่องตัดหญ้า อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีประกอบสำหรับมือใหม่ที่สั่งเครื่องตัดหญ้าไปนะครับ แล้วต้องประกอบเองนะครับผม สิ่งที่จะได้ไปนะครับ ก็จะได้ไปแบบนี้นะครับ หัวเครื่องตัวเครื่องนะครับ เป็นรุ่น อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง ใช้อะไหล่เดียวกับมากิต้านะครับผม ยี่ห้อโรบิน่านะครับ ได้ พร้อมที่จับ นี่นะครับ เป็นสวิตช์ดับเครื่องนะครับ บังหินนะครับ ใบมีด นะครับ แล้วก็สายสะพายครับผม ที่ตวงน้ำมันครับ แล้วก็เครื่องมือครับผม ตัวนี้เป็น ยี่ห้อโรบิน่านะครับ เป็นเครื่องอย่างดีนะครับ ดูดูแฮนด์เขาครับ ดูครับ เนาะดูสวิตช์ดู ดูไฟเร่งนะครับ เป็นตัวหนานะครับ นี่ งานอย่างเนียนนะครับ ดูหัวเกียร์ หัวเกียร์เขาเป็นแบบ หนาๆอย่างนี้เลยนะครับ โอ เคอันนี้เดี๋ยวผมมาประกอบ ให้ดูนะครับ ใครที่ยังไม่เคยประกอบก็ทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนมากตรงนี้บางรุ่นเขาก็ ใส่มาให้แล้วนะครับ แต่รุ่นนี้ยังไม่ได้ใส่ แล้วก็ ขันน็อตออกแล้วก็เอาขาตั้งเขาใส่เข้าไปนะครับ พอขันแน่นแล้วนะครับ เรา บางรุ่นเขาไม่ได้ใส่ น็อตคาไว้ที่บางหินนะครับมันจะรวมๆกันเราก็ดูน็อตที่ ที่มันขนาดเท่ากันนะครับ ความยาวเท่ากันเอามาใส่ เอามาใส่ตรงนี้นะครับเอามาใส่คลัตช์ ก็หัน ที่ไว้ใส่ที่ห้อยเอที่ สายสะพายนะครับหันขึ้นนะครับตรงนี้ รุ่นนี้เป็นคลัตช์สองก้อนนะครับ แต่ว่าจะใส่สองหรือสามก็ได้ครับเวลาตอนที่ต้องเปลี่ยนนะ จับหางเข้าใส่ที่หัวเครื่องใส่ขันน็อตสี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้แล้วด้านนี้ด้านนี้ ใช้เครื่องมือหกเหลี่ยมที่เขาแถมมาให้นะครับ นี้เรามาใส่ แกนเขานะครับเราก็ใช้เครื่องมือที่เขาแถมมาให้ที่เป็นหกเหลี่ยมตัวเล็กกว่านะครับ แค่คลายออกเฉยๆนะครับแล้วก็พอยก ประกับตัวนี้ขึ้นได้นะครับ เราจะเอาแกน ใส่เข้าไปครับ ทั้งสองด้านนะครับ เราก็มาดูว่าช่องดูจากช่องตรงนี้นะครับให้มันอยู่กึ่งกลาง ทั้งสองอันนะครับ แฮนนี่ บิดตามที่ ลูกค้าถนัดใช้ได้เลยนะครับ แต่โดยปกติเราก็จะหันตรงๆทั้งสองข้าง อันแน่นแล้วเรามาใส่ เอ่อ อ่ะ พอคันแน่น ทำไม มันจะมีน็อตตัวเมียอยู่ในนี้นะครับ ใส่ที่เก็บสายนะครับ อ้าวยังไม่ได้ขันตัวนี้ อันนี้ไม่ต้องเอาด้วย เราก็รัดสายเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับเขามีสายที่เป็นถ่ายให้นะครับ พอเรารัดสายเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่ ใบมีดนะครับ เราก็กลับด้านเอาตัวนี้เห็นขึ้นมานะครับเอาหัวเกียร์ เห็นขึ้นมา มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีช่อง ครับ ตรงนี้ ให้เอา หกเหลี่ยมเล็กนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วหมุนนะครับหมุนให้ให้มันติดนะครับให้มันหมุนไม่ไปตรงนี้หมุนไม่ได้นะครับ พอติดแล้วเราก็ใช้ บล็อกหัวเทียนนะครับ ขัน เกลียว ตามเข็มนาฬิกานะครับ วางใบมีดเข้าไปในวงตรงนี้จะเห็นว่าเป็นวงกลมนะครับ ให้เสมอ แล้วก็ใส่ประกับเข้าไปครับ วางฝาครอบ แล้วใส่น็อตเข้าไปครับ ขันให้แน่นได้เลยนะครับ ขันแน่นแล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ กลับ ไปเรามาใส่ บังหินกันนะครับ ก็ดูระยะห่างประมาณ ไม้บรรทัดหนึ่งครับ ขันแค่พอแน่นพออยู่นะครับ เพราะข้างล่างมันเป็นพลาสติกนะครับ อ่าอันนี้ก็เสร็จแล้วครับผม แล้วก็เอาสายสะพายมาเกี่ยวได้นะครับ ดูระดับตรงไหนที่ลูกค้าต้องการนะครับ เสร็จแล้วครับการประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง เอ่อรุ่นโรบิน่านะครับ ใครสนใจนะครับ เครื่องตัดหญ้าโรบิน่าเครื่องแรงรับประกันหนึ่งปีนะครับ ถ้าใครสนใจ เอ่อสอบถามมาได้ทาง inbox หรือว่าเบอร์โทรโทรเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ